พระวาจาของพระเยซูเจ้านั้นเป็นความจริงนิรันดร และวันนี้ประโยคที่ พ่ออยากให้พวกเราได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็สะอาดอยู่แล้ว เพราะพระวาจาที่เรากล่าวกับท่าน การที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับพระวาจาของพระเจ้าได้ฟังพระวาจา การฟังพระวาจานั้นเป็นการ purify หรือเป็นการชำระจิตวิญญาณของเรา และพ่อมั่นใจในความจริงประการนี้ ตั้งแต่ที่พ่อมาอยู่ที่วัดเซนต์จอห์น พ่อถวายมิสาทุกวันกับพี่น้อง ถ้าจำได้แทบไม่เคยขาดหาย ถ้าหากว่าอยู่คนเดียวก็ถวายคนเดียว พระวาจาของพระเจ้าที่พ่ออ่านที่พ่อเขียน และที่พ่อสอนในเวลากลางคืน พ่อกล้าบอกกับพี่น้องว่าพระวาจาของพระเจ้าทำให้พ่อรู้สึกว่าพ่อเป็นพระสงฆ์มากขึ้น พระวาจาของพระเจ้าทำให้พ่อเป็นผู้เป็นคน ถ้าใช้ภาษาก็คือว่า ทำให้เรามีความสุขและมีชีวิต มีความสะอาดมากขึ้น พ่อมักจะพูดเล่นเวลาสอนพระคัมภีร์บอกว่าพ่อมีเวลาทำบาปน้อยลง เพราะว่าเราอยู่กับพระวาจา พระเจ้าตรัส ท่านหลายสะอาดเพราะพระวาจา และพระวาจาของพระเจ้าวันนี้จากพระสารบุญยอนเราได้ยินคำว่าดำรงอยู่ดำรงอยู่ นี่เป็นเอกสิทธิ์ของนบุญยอนจริงๆนะคำว่าเมโนน ยอนพูดซ้ำเมนาเตเมนาเตจงดำรงท่านทั้งหลายจงดำรงอยู่ และเราเมโนดำรงอยู่ การดำรงอยู่ในพระเจ้า ถ้าเราอยากจะรู้สึกสดชื่น เวลาที่อากาศร้อนขนาดนี้เนาะ เราก็เข้าไปที่ฝักบัวแล้วก็เปิดฝักบัวถ้าน้ำมันบังเอิญเย็นเนาะ บางทีน้ำมันก็ร้อนด้วย ถ้าเราลงไปในสระน้ำหรือลงไปในทะเล เราจะรู้สึกว่า เราเย็นสบาย เพราะเราอยู่ในความสุขนั้น พี่น้องครับโลกปัจจุบัน มีถ้อยคำและวาทกรรมมากมาย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่กำลังหาเสียงเลือกตั้งในประเทศของเรา มีวาทกรรมที่ทั้งทำร้ายและทำลาย การหาเสียงไม่ใช่เพียงแค่การประชาสัมพันธ์เพื่อตัวเองแล้ว แต่โจมตีกันสุดชีวิต ทำร้ายและทำลายด้วยวาทกรรม ชีวิตผู้ฟัง ก็พลอยคล้อยตาม และก็รู้สึกว่าพระวาจาขอโทษคำพูดเหล่านั้น บ่อยครั้งมันกลายเป็นสิ่งที่ติด แล้วก็ทำให้เรา อาจจะไม่สะอาดเลย ในการดำเนินชีวิต หันไปฟังพระวาจาของพระเจ้า ให้พระวาจาของพระเจ้าชำระจิตวิญญาณของเรา ให้เราดำรงอยู่ในพระองค์และมีชีวิตที่เกิดผล และพ่ออยากจะบอกกับพี่น้องด้วยความมั่นใจว่า ถ้าชีวิตของเราพระสงฆ์นักบวชชีวิตของเราคริสตชน ได้อยู่กับพระวาจาของพระเจ้าทุกวันเหมือนกับเราอยู่ในน้ำที่ใสสะอาด และมีความสุข ไม่ได้ต้องการมอยเจอไรเซอร์อะไรพิเศษ แต่เป็นพระวาจาที่ซึมซับลงไปในการฟัง การฟังทำให้เราคล้อยตาม ถ้าเราฟังเวทีปราศัย บ่อยครั้งอาจจะไม่ชอบ แต่ฟังไปบ่อยๆเราก็คล้อยตาม แม้วาจานั้นจะเป็นวาทกรรมที่อาจจะมีความเลวร้าย เราก็คล้อยตาม และถ้าพระวาจาของพระเจ้าแสนบริสุทธิ์ พระวาจาที่มีพลังและแสนประเสริฐ ถ้าเราได้ฟังทุกๆวันในมิสซาแบบนี้ พ่อมั่นใจว่าพี่น้องจำนวนเป็นร้อยคนที่อยู่กับพวกเราทางออนไลน์ซึ่งเป็นประโยชน์มาก ทำให้จิตใจของเราแต่ละวันมีความสุขอาจอย่างน้อยมีเวลาทำบาปน้อยลงครึ่งชั่วโมง เมื่ออยู่ในมิสซา และเป็นพลังสำหรับเราทั้งวัน มีเวลาที่จะกระทำความดีโดยเสมอพี่น้องที่รักการฟังเป็นเครื่องหมายที่สำคัญมากๆวันนี้เราได้ยินหนังสือกิจการอัครสาวกซึ่งพ่อชอบตอนนี้มากบทที่15เราจะอ่านวันนี้กับพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นสังคายนาที่เยรูซาเล็ม เมื่อเปาโลและบานาบัสไปเทศนา มีคนต่างชาติกลับใจชาวกรีกกลับใจ แต่ปัญหาคือ กรีกไม่ใช่ยิว ยิวเข้าสุนัตแต่ยิวกรีกไม่ได้เข้าสุนัต เริ่มมีเสียงเรียกร้อง จากบรรดาผู้อาวุโสบรรดา ผู้ที่เคร่งครัดศาสนายิว ไม่ใช่ศาสนาคริสต์ แต่เมื่อเปลี่ยนไปนับถือพระคริสต์เจ้าต้องเป็นยิวเท่านั้นด้วยนะ ต้องเข้าสุนัต และที่สุดแล้วเปาโลกับบานาบัสซึ่งกำลังประกาศและทุกคนเชื่อฟังพระวาจาของพระเจ้ามีความสุขกลับใจมาเชื่อพระเยซู บรรดาผู้อาวุโสต่อต้าน ต้องให้ถือศาสนาของคริสต์ใช่ไหมต้องถือธรรมเนียมยิวด้วย ที่สุดพี่น้องที่รักครับ นำไปสู่สังคายนาที่กรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเราจะได้ยินเนื้อหาในวันพรุ่งนี้ การเข้าสุนัตธรรมเนียมที่แข็งมากจำเป็นมากสำหรับที่จะเป็นยิว ไม่ใช่สำหรับที่จะเป็นคริสต์ ติดตามพระเยซู และที่สุดแล้วมีการถกเถียงกันมีการฟังซึ่งกันและกัน สังคายนาคือการฟังความจำเป็นฟังสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจะได้เอาออกไป ไม่จำเป็นเพื่อจะเป็นยิวที่ดีนั้นต้องถือกฎ613ข้อ แต่สำหรับคริสตชนพระเยซูเจ้าตรัสบัญญัติยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ฟังเสียงของพระเจ้า เชื่อองค์พระเยซูรักพระเจ้าสุดดวงใจและรักเพื่อนมนุษย์ พี่น้องครับพระสันตะปาปาฟรังซิสเรียกร้องเราในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในสมัชชา เรียกว่าเป็นซีโนดใหญ่สุด ของพระศาสนาจักรณเวลานี้ พระองค์บอกให้เราฟังฟัง ฟังเสียงโดยเฉพาะเสียงที่เป็น voice of voiceless เสียงของคนที่ไม่มีเสียง ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด และบางครั้งเราต้องได้ยินคำที่ไม่มีเสียงที่จะพูด ก็คือความปรารถนาการโอดครวญของบรรดาพี่น้องชายขอบสังคมบรรดาคนยากไร้ สังคายนาครั้งนี้ที่เราจะอ่านในวันพรุ่งนี้ต่อไปขอพี่น้องเตรียมฟังดีๆกิจการบทที่15เราจะรู้ว่า แม้แต่อัครสาวกก็ไม่อยากเอาภาระที่ไม่จำเป็นไปใส่ในบ่าของคนอื่น เรากับบรรพบุรุษเราแบกมานานแล้วทำไมต้องไปบังคับคนอื่น พี่น้องที่รักความอ่อนโยนที่แท้จริง คือการยกสิ่งที่หนักอึ้งโดยไม่จำเป็น ออกไป โดยเฉพาะใน ธรรมเนียมประเพณีที่มันเยอะเยอะมากลุ่มล่ามมาก จนกระทั่งหนักและเป็นภาระ พ่อขอให้เราได้ฟังพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้และพรุ่งนี้และโดยเฉพาะพระวาจาจากยอห์นด้วยบทที่15ดำรงอยู่ในพระเจ้าพี่น้องได้ยินแล้วพี่น้องรู้สึกไหมว่ามันเบามาก เราเป็นเถาองุ่น พระบิดาของเราเป็นชาวสวน จงดำรงอยู่ในความรักของเรา ทุกถ้อยคำอ่อนโยน และการดำรงอยู่แต่ละคำเมโนนที่พ่อบอก เป็นเอกสิทธิ์ของยอห์นเป็นการอยู่ด้วยความรัก เหมือนกับเราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า กิ่งที่ติดอยู่กับลำต้นต้องเกิดผล เพราะติดอยู่กับพระเจ้าจริงๆพี่น้องจะขอให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้ทำให้เราได้สำนึก ให้เราได้มีความสุขกับการดำรงอยู่กับพระเจ้าและบางทีเวลาที่เด็กคนหนึ่งกำลังร้องไห้ วิ่งมาหาพ่อแม่พ่อแม่จะกอดหรืออากงอาม่าจะกอด แล้วเด็ก จะพูดหรือจะฟ้องพ่อแม่อากงอาม่าจะตั้งใจฟัง พอเขารู้ว่ามีคนฟังเขาอบอุ่นเขามีความสุข ดังนั้นสังคายนาเรียกร้องการฟังซึ่งกันและกันการสวมกอดการอยู่ใกล้ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ธรรมชาติมาก เป็นศาสนาที่เป็นความรักซึ่งเป็นธรรมชาติของเรามนุษย์ ดังนั้นขอให้เราดำรงอยู่ในกันและกันและบัญญัติของพระเจ้านั้นจะเป็นความจริง รักพระเจ้าสุดดวงใจ รักเพื่อนมนุษย์จริงๆเถอะ และเราจะรู้ว่าความสุขนั้นมีอยู่จริงทุกวัน สวรรค์เริ่มต้นในแผ่นดินที่เรามีชีวิตเพราะพระเจ้าได้เสด็จมาสู่เราแล้ว ขอให้พี่น้องมีความสุขกับพระวาจาของพระเจ้าและกับชีวิตสังคมและครอบครัวของเรา อาเมน